เอาเนาะสบายดีเนาะมื้อนี้มาพบกับ LGG Laosgamergod อีกแล้วเนาะมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดภารกิจต่อเนาะก็คือภารกิจมาเก็บเอ่อน้ำเนาะตัวอย่างน้ำไปให้ท่านหมอเนาะอยู่จากในบ้านป้าอีกแล้วเนาะบ้านป้านี่มาเทื่อใดเดือดเทื่อนั้นเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาพิเศษเฮามีหมู่มานำคนหนึ่งเนาะเป็นหมู่คนไทยเนาะเพิ่นจะมาอาสาช่วยช่วยเฮ็ดภารกิจตัวนี้เนาะเพราะว่าลำพังเฮาคนเดียวน่าจะบ่ไหวเนาะเฮาก็ให้เพิ่นนำไปเลยเพราะเพิ่นค่อนข้างจะมีประสบการณ์สูงในการเล่นเกมตัวนี้ก่อนเฮาแล้วก็เพิ่นค่อนข้างยิงแม่นก่อนเฮาหลายเติบเลย ดังนั้นเฮาก็ต้องให้เพิ่นเป็นผู้นำเดี๋ยวเฮาค่อยๆนำหลังเพิ่นไปเนาะเฮาต้องอาศัยมองลี่หลายๆ
ไปที่บ่อน้ำใช่ป่ะครับ
แม่นแล้วน่าจะเป็นบ่อน้ำ
นี่ครับทางขวาเลยครับ
เฮ้ยมันมาแล้วมันเห็นเขาแล้วตายตายตายโอเคมันพาไปเอ้าโอ้ขึ้นนี่วะขึ้นตัวไหนวะขึ้นตัวไหนวะขึ้นนี่วะโอ้เขามีกระแจนี่แหละคือว่านะเออขอปืนมาหนึ่งก่อน
บ่อน้ำอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้กระเป๋าใหญ่เอานี่ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่โอเคเอาเอาบ่ได้แต่อยากได้กระเป๋าเว้ยโอเคไปยามันไปหาหมูก่อนโอ้นี่บ่อน้ำเนาะ <laughs> อยากได้กระเป๋าใหญ่ <laughs> โอเคโอเคแต่เราหนึ่งจุนหน่อยกว่าผิดปกติเว้ยปกติมาคือว่าเดือดเดือดตัวละครคือว่าเหนื่อยเฮงแท้วะโอ้หิวข้าวพี่มีข้าวไหมครับ <laughs> ขอข้าวแล้ว
กินอันนี้เลยครับมันได้ทั้งน้ำทั้งข้าวเลย
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ครับ
โอเคตัวละครหูวิ่งก็ว่าอยู่เป็นอย่างมันคือเมื่อยเฮงแท้ตัวละครหิวข้าวบ่ได้เบิ่ง ไป ไปต่อ เดี๋ยวมาเอาปืนต่อก่อนดู เอา ในระหว่างนี้ครับก็มาเอาปืนท่า อู้อากาอีก อากาแบบเฮาที่ใส่ตอนนี้เลย โอเค โอ้แต่ว่าอยากได้กระเป๋าไป ต้องแต่งปืน นี่นะอยากได้กระเป๋าใหญ่นี่นะ โอเคไปบ่เอาก็ได้เบิ่งยาดู เอายามา ยามา อันนี้เป็นหยัง เป็นหยังวะยาหยังอันนี้โอ้โห โอเคไปหูเมื่อกี้เห็นแมกกาซีนลอย <laughs> รีโหลดเป็นแมกกาซีน
มี quest เหลือไหมครับ
อ่ามันให้เอาสามจุดอะพี่
สามจุดชื่อ quest อะไรครับ
Quest isn't in the water
โอเคครับเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะครับ
ยังเหลือเอาทรายแล้วก็ทิชชู่ มันบอกให้เหลือเก็บทรายแล้วก็เก็บทิชชู่อ่ะ โอ้นี่เนาะแล้วก็มีหมู่เฮามาอีกแล้วเนาะ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีเว้าภาษาไทยน้อยนึงเนาะเพราะว่าอ่าเพื่อนเป็นคนไทยเนาะเว้าลาวเพื่อนบ่เข้าใจ <laughs> แต่บางคำก็อาจจะพยายามเว้าภาษาลาวนำเพิ่นเนาะ โอเค ต้องขออภัยดีๆเนาะอาจจะมีเว้าภาษาไทยเนาะแต่ก็ เพื่อการสื่อสารเนาะ เพราะบางเทื่อเล่นนำหมู่ต่างประเทศเราก็ต้องเว้าภาษาอังกฤษเนาะแต่พอดีเราเว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยจะได้ ยังบ่บ่อิ่มข้าวอยู่วะนี่ บ่ได้ปัวข้าวมาเลยเว้ย โอ้ โหยิงโคตรโหด เพิ่นยิงโคตรโหดเนาะ เดี๋ยวขอข้าวเพิ่นกินบัดนึงดู เออมีขนมแล้ว โอ้กุญแจ
ใช่ตรงนี้ไหมครับ
กินข้าวนี่ก่อนหิวข้าว โอเคได้แล้วตัวนี้ ยังเหลือทิชชู่บ่ เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิงเจ็บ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  <laughs> เออลีก่อนลีก่อน ยิงอยู่ใส่วะ ยิงอยู่ใส่มาวะ เจ็บเลยเจ็บเลย อ่า สกอตติดก่อน สกอตติดก่อน <laughs> ยิงเจ็บเลยสกอตติดก่อน โอเค โอเคได้ละโอ้มันยิงเขาจากวันนี้ <laughs> สบายเนาะ โอเคเข้า โอเค ไปเพื่อเดี๋ยวเพิ่นพาไปเองเนาะสำหรับเฮ็ดภารกิจตัวนี้แปลว่าเขาก็จะค่อนข้างสบายเลย ศัตรูก็มีเพิ่นช่วยเคลียร์ เขาก็มีแต่ท่า support เพิ่น ยังบ่อิ่มเข้าวะกระดูกหักโอ้ ขาหักเนาะ ต้องใส่กระดูก เนี่ยมันแหนมอย่างวะ <laughs> เจ็บขามันดามแคน เจริญละ เอา อันนี้มันแผล เอา อันนี้มันแผลวะ อันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นที่มามาตายอยู่นี่เนาะ อ๋อสมพอบ่มีศัตรูมันมีคนมาเคยเคลียร์ให้เฮาก่อนแล้วรอบนึงเนาะ สำหรับตัวนี้ โอเคแล้วอีกตัวต่อไปอยู่ใส่วะ น่าจะเป็นเฮือนที่มีสัญลักษณ์ปะวะ เฮือนที่มีสัญลักษณ์เขาเห็นตอนนึงหันอยู่แถวนี้นี่
มันสามจุดใช่ไหมครับ
แม่นเราสามจุดจุดหนึ่งบนนี้บ่มีสัญลักษณ์ นี่นี่นี่ อ๋อ เฮือนหลังนี้บ่ เขาคือบ่ทันเห็นแล้ว เพิ่นไปเคลียร์ให้เบิดเลย เราไปเคลียร์ให้เบิดเลยเราบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย เราเล่นภารกิจเราอย่างเดียวเลย โอเคไปสบายเฮาตัวจังซี่ อยู่ไสวะ เดี๋ยวไปยิงช่วยเพื่อนก่อน โอ้เจ็บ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  โอ้ เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก <laughs> เจ็บหนักเจ็บหนัก อ๋อ เจ็บหนักเจ็บหนัก ยิงหมอเมื่อกี้บ่ตายเว้ยโอ้นี่เนาะถ้าเฮามาเฮ็ดคนเดียวน่าจะบ่รอดเนาะเพราะศัตรูอยู่ด้านนี้โหดอีหลีเนาะโอเคศัตรูด้านนี้โหดอีหลีพุ่นแน่อยู่พุ่นแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพันผ้าก่อนตายต้องพยายามยิงให้เข้าหัวอย่างเดียวเลยถ้าบ่เข้าหัวมันบ่ตายอีหลีเนาะใส่อีกเอายังเจ็บอยู่อ๋ออ๋อเจ็บ <laughs> เจ็บพันยาอย่างเดียวเลยเอาโฟโต้แค่อย่างเลยอู้นี่มองเฮ็ดกินเพิ่นมีไห่เข้าแน่เนาะมีไห่เข้าแน่หม้อซึ่งแน่หม้อแกงแน่นั่นวะโจรนะอ๋อโอเคแม็กมันก่อนเปิดออกไปใส่วะเสียงมันอยู่ทางนั้นนะอ๋อนี่เนาะมีหม้อซึ้งแน่มีหม้อแกงแน่มีหม้อนึ่งข้าวเนาะโอ้อย่างนี้เฮือนครัวเพิ่นเนาะเอ่อมีอย่างงี้บูซาเบิ่งบูซาหยังโอ้ <laughs> ขอเลขเนาะเทวทูตทั้งสี่โอ้เทวทูตทั้งสี่วะนี่โอเค <laughs> เอาเคลียร์เรียบร้อยเอาอ่านป้าย <laughs> เอาอ่านป้ายเราเคลียร์
มันจะมีจุดคล้ายๆศาลเจ้าอะครับจุดหนึ่งให้เข้าไปหาแล้วมันจะได้ quest
เอานี่วะจุดนี้นี่วะเอาสายเอาศาลเจ้าเพิ่นบอกให้มาอยู่จุดคล้ายๆศาลเจ้าบ่ได้ไม่ได้ครับพี่สละ อ๋อเก็บเครื่อง อ๋อใส่วะ อ๋อคล้ายๆศาลเจ้า ตัวนี้ตัว โอ้มันยิงเฮาวะมันปืนปิวฟิวฟิวฟิวมาเลย ยิงมาแต่ทางใดวะ มันยิงมาแต่ทางใดวะ กองเกาะ สเกาะบอล เรือเควสตัวนี้มันให้ วินเทียนอาเวียนทิชชูแซมเปิลให้เอาแซมเปิล พี่ครับศาลเจ้าตรงนี้เหรอครับ ผมไม่ได้ยินว่ะไก่โพดว่ะเดี๋ยวไปหามันก่อน ไป เดี๋ยวนำเราไป ศาลเจ้านี่วะ เอาโมเมนหมูเฮา <laughs> คือรถหมูเฮา หมูเฮาไปใส่ละวะ โอ้โหไปจนสุดแผนที่ละ อ๋อโอเครถกระบะคันนี้เนาะสองแถวคันนี้ก็รถเถื่อนเนาะบ่มีป้ายคือกัน อ่ารถเถื่อนอีกแล้ว มีแต่รถเถื่อนเนาะเดี๋ยวมึงปืนดูปืนยังตรงนี้ใส่ อ๋อปืนอันนี้ เอาใส่ เอ เค เอ็ม ยิงบุเข้าเลย อ๋อเฮือนตัวนี้บอกนี่นี่มีมีสัญลักษณ์ตาแดง นี่นี่เดี๋ยวมาเบิ่งเฮือนตัวนี้ดู เฮือนตัวนี้มีสัญลักษณ์ ตาแดงเนาะ น้ำมัน เฮือนตัวนี้เฮือนสร้างแปลงเนาะ พี่ครับยังไม่ได้อ่ะอยู่อยู่บ้านหลังไหนอ่ะ
เสร็จเป็นไหมครับ
สัญลักษณ์นี่บ่ โอ้ ตัวนี้ก็เหมาะบอนเฮ็ดกินของเพิ่นอีกแล้ว ตัวนี้ก็จะมีทั้งตะเกียงเนาะ หม้อนึ่ง โอเค เข้าบ่ โอเคบ่หิว อืม บอกให้เอา แซมเปิลน้ำลายเนาะ เฮือนหลังนี้วะ เดี๋ยวลองขึ้นเบิ่งเฮือนหลังนี้เบิ่งดู อืม โอ้ นี่ก็คือเก่าเนาะ มีหม้อแกงเน่าเนาะ แกงหยังบ่ฮู้ พวกนั้นกินได้เลยปะ ตัวนี้ยา โอ้ มีกองปืนแล้วตัวนี้ ปืนอาก้าปะนี่ มีแต่แม็ก มา เอาลูกมาก็ได้มา อืม ลูกจอกเกาะวะนี่ อืม นี่ก็ลูก ลูกก็เอา โอเค อ๋อ ไป นำเพื่อนไป นี่ เราพามานี่ เราพามาเพื่อนหลังนี้ เอากันนำเราไปเดียวเลย เอาโมแมน หมูเขาไปใส่ละ โอ้ หมูเขาไปจุดสุดพุ่นว่ะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน นำเราไปเนาะ เราไป มีตัวแบกมาจังซี่ก็เล่นภารกิจง่ายเลย ไอ เรามีคนแบกประจำทีมนี่ก็เล่นง่ายเลยเนาะ หูเข้าอีกแล้ววะ เฮือนพวกนี้แหละมีอย่าง <coughs> นี่เป็นอย่างนี้
อยู่ตรงนี้ครับ
โอเค ไป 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 โอ้ นี่
กดที่ตรงนี้ได้เลย
โอ้
ใช่ปะ
โอเค ได้แล้ว โอเค ภารกิจสำเร็จแล้ว ไป แต่นี่ถอนกำลังบ่ ไปฮับเควสบ่ โจรบ่ โมแมน แต่ว่าเมืองนี้บุทันมีป้ายภาษาลาวเนาะ
เรียบร้อยไหมครับ
อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจครบ ครบหมดแล้ว โอเค มีคนพาเล่นก็สบายเนาะ มีผู้เชี่ยวชาญพาเล่นโดยเฉพาะ อยากได้กระแจเนาะตอนนี้เนาะซอกกระแจเว้ย เฮ็ดอย่างอีกล่ะหิวน้ำวะเอากินน้ำเข้าไป <coughs> อืมเอากิน กินเข้าไป เอากระแจให้มันเนี่ย เดี๋ยว อืมกระแจให้มัน <laughs> โอเคไปไปนำเราเอากระแจให้หมอต่างประเทศแล้วถือว่าเขาทำความดีไปแล้วหนึ่งอย่าง ไป มีเสียงเนาะ ไป <laughs> เฮานี่สิตาย <laughs> แม่งได้ <laughs> ตกใส่ โอ้ เศร้า ยิงมันสิตายเฮาเลยสิตายแท้ <laughs> ยิงโคตรคม โอ้ โอ้กลับแล้วที่บอก โอเคหมูเขากลับแล้ว โอ้เยอะหัวไป เอาทางไหนวะทางนี้ <laughs> ทางนี้ ลงทิศลงทางเลยเดี๋ยวดีนี่ เอ้าแมนวะ ไปใส่เบิร์ดแล้ววะ ตรงนั้นไปใส่เบิร์ดแล้ววะสองคนนะ อ๋ออยู่พุ่น โอเค กินปลากระป๋อง กินปลากระป๋องเนาะ โอเคตอนนี้ก็ ยืนล้มกันเนาะท่าถอนกำลัง โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป